ครับ สวัสดีครับ ผม JinnDHR นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการลง DaVinci หลาย ๆ เวอร์ชันอย่างเช่นเวอร์ชันสิบหก และ สิบเจ็ด ในเครื่องเดียวกัน แล้วก็ เอ่อก่อนที่จะลงเนี่ยต้องรู้จักเรื่องของ Database ก่อนนะครับ วันนี้จะมาพูดให้ฟังหมดเลยนะครับผม สวัสดีครับ ไป ครับ สวัสดีครับ ผม JinnDHR นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว ผมทำช่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ แล้วก็เรื่องของกล้อง เรื่องของไฟนะครับ แล้วก็เรื่องของการย้อมสีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาพาดูที่ playlist JiNN พาย้อมครับ โดยการที่ เราจะไปที่โปรแกรมนะครับผม DaVinci Resolve นะครับ เดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมแป๊บเดียวนะ ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าตอนนี้ DaVinci Resolve มีเวอร์ชันใหม่เรียกว่าเวอร์ชันสิบเจ็ด แล้วใช่ไหมครับ ซึ่ง สิบเจ็ด เนี่ยผมพูดตรงๆว่าผมไม่ค่อย recommend ให้ใช้ เพราะว่า เออมันยังมีบั๊กบางอย่างอยู่ที่ผมยังรู้สึกว่าผมผมยังไม่กล้าใช้อ่ะ เออ เพื่อหลายคนก็ส่งข้อความมาว่า export งานไม่ได้หรืออะไรไม่ได้เงี้ย แต่ว่ามันก็มีฟังก์ชันใหม่เยอะแยะที่มันน่าลองไง HDR View อะไรพวกเนี้ย เออ พวกแบบใยแมงมุมตัว ปรับ เอส เอส เอล อะไรเงี้ยมันมันน่าสนใจมากเลยอะไรเงี้ย Warper อะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้ก็จะบอกวิธีการลง สอง เครื่องนะครับผม โอเค ก่อนแรกก็มาดูที่โปรแกรม DaVinci Resolve ก่อนเลยนะครับ นี่นะครับวิธีการลงเวอร์ชันสิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด ไว้ในเครื่องเดียวกันเนี่ยทำยังไงนะครับผม อย่างแรกเลยครับเวลาที่เราลงอ่ะอย่างเช่นผมลงเวอร์ชันสิบหก ก่อนใช่ไหมถ้าสมมติคุณเป็น Windows ให้คุณไปที่ Drive C นะครับผมไปที่Program Files ไปที่ Blackmagic Design นะครับแล้วมันจะมีโฟลเดอร์อยู่โฟลเดอร์หนึ่งชื่อว่า DaVinci Resolve ใช่ไหมครับ สิ่งที่คุณต้องทำนะง่ายๆเลยครับ คุณไป คลิกขวาแล้วก็ rename มันครับ เป็น DaVinci Resolve สิบหก แค่นั้นเลย แล้วคุณก็ดาวน์โหลดตัว สิบเจ็ด มา แล้วคุณก็ลง แค่นั้นเลยจริงๆ แค่นั้นจริงสำหรับ Mac ก็ไปหาที่อยู่ของไฟล์มันนะครับว่าไอตัวโฟลเดอร์ DaVinci Resolve ที่มันมีตัวโปรแกรมเนี่ยที่มันจะเป็นเนี่ย cache file แล้วก็พวกเนี่ยตัวโปรแกรม Resolve อะไรพวกเนี้ยอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ทำ อย่างที่ผมบอกมาเมื่อกี้ rename แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมี สอง โปรแกรม สอง เวอร์ชันไว้ในโปรแกรมเดียวกันแล้ว แต่ทีนี้พอมีโปรแกรม สอง เวอร์ชันเนี่ยผมพูดได้เลยนะว่าอย่างหนึ่งที่มันไม่สามารถใช้ร่วมกันได้คือสิ่งที่เรียกว่า Database ครับ Database คือที่ที่ไว้เก็บข้อมูลไฟล์ของเราว่าไฟล์ของเรามีโฟลเดอร์อะไรบ้างมีโปรเจกต์อะไรบ้างนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าสมมติมาดูที่ DaVinci Resolve ของผมใช่ไหมครับ จะเห็นว่า Database ของผมเนี่ยมันแยกกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น DaVinci Resolve สิบหก แล้วก็ DaVinci Resolve Base Database สิบเจ็ด นั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าสมมุติคุณอัปเดต Database ของคุณขึ้นไปเป็นเวอร์ชัน อัปเดตแล้วอย่างเช่น สิบหก อัปเป็น สิบเจ็ด เงี้ย คุณจะไม่สามารถ downgrade กลับมาเป็น สิบหก ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากนะครับ สิ่งที่ต้องรู้คือคุณจะต้อง backup ครับ แต่ก่อนที่จะไป backup เนี่ยเนี่ย Database เปิดตรงนี้นะครับ กดตัวนี้ show and hide database ตัวนี้นะครับ แล้วมันจะขึ้น database อย่างนี้ขึ้นมา ซึ่ง วิธี backup ไม่ยากครับ ก็คือตัวนี้ครับ มันจะเป็นวิธีการ backup database เราเนี่ยเอาไปไว้ข้างนอกโฟลเดอร์นั่นเองนะครับผม อยากไว้ตรงไหนก็วางไว้ได้เลยนะครับ ก็อาจจะเอาวางไว้ที่ หน้าปกหน้าเขาเรียกอะไรหน้าเดสก์ท็อปใช่ไหมเอาวางไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปเราอาจจะ import ตัวเก่าที่เราเคยใช้เนี่ยเราอาจจะเคยมี database ที่ backup ไว้เราก็สามารถ import ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้อีกวิธีหนึ่งก็คือการสร้าง new database อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าผมมี database สิบหก แล้วผมขึ้นไปเวอร์ชันสิบเจ็ด ใช่ไหมมันจะถามผมว่า เฮ้ย you you จะอัปเดต database เวอร์ชันสิบหก เป็น สิบเจ็ด ไหม ซึ่งผมจะพูดว่าไม่ <laughs> ผมไม่อยากอัปเดตอยู่แล้ว ผมจะใช้ สิบหก ของ สิบหก ของผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำขึ้นมาใหม่ก็คือเราต้องทำ new database ขึ้นมาในเวอร์ชันสิบเจ็ด นะครับผม วิธีทำ new database เนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเวอร์ชันสิบเจ็ด แป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ เวลาที่เราเปิด database เวอร์ชันสิบเจ็ด ขึ้นมาใช่ไหมครับ มันจะถามว่าอัปเกรด database ไหมก็ <laughs> ไม่นะครับ อย่าอัปเกรดนะครับ cancel ไม่อัปเกรดเด็ดขาด เนี่ย database ของ สิบหก เราก็จะใช้บน สิบเจ็ด ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมี database ของ สิบเจ็ด โดยเฉพาะนะครับ นี่ของผม อันนี้จะเป็น database สิบเจ็ด ของผมโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งวิธีการทำง่ายๆเลยนะครับ ให้เรามาที่ new database ข้างล่างตรงนี้ครับ แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ขึ้นมาเป็น disk กับ portable เอส คิว แอล ใช่ไหมให้ไปที่ disk นะครับผม แล้วก็ไปที่ create นะครับ ซึ่งเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันก็จะมีคำว่า create กับคำว่า connect ให้เราไปที่ create ส่วนเวอร์ชันใหม่ก็สามารถ create ได้เลย เราก็สร้างชื่อ name อาจจะเป็น database สิบเจ็ดทับสองอ่ะของผม ผมเลือก location ผมก็ต้องไปสร้างโฟลเดอร์ใหม่ อาจจะเป็นที่ desktop ก็ได้ แล้วผมก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ เพราะว่า database ต้องการโฟลเดอร์ใหม่เสมอ อยากเอาไว้ไดร์ไหนที่คิดว่าเร็วก็เก็บไว้เลยนะครับ data b สิบเจ็ดจุดสอง อย่างเงี้ย แล้วผมก็ select folder เข้าไป เนี่ยเป็นโฟลเดอร์ empty เป็นโฟลเดอร์ว่างเงี้ย พอเสร็จแล้วเราก็ create ขึ้นมาเลยครับ เราก็จะได้ database ใหม่นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะลงหรือเราจะอัปเดตโปรแกรม DaVinci Resolve เนี่ย นี่คือเรื่องที่คุณต้องรู้ครับ นี่คือเรื่องที่ไม่มีใครพูดเลย ผมไม่เห็นช่องไหนพูดเลยเรื่อง database เนี่ย นี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ ซึ่งผมเคยพูดไว้นานแล้ว แต่ว่าคลิปมันเก่าแล้ว ผมก็เอามาพูดใหม่ให้ฟังนะครับ ว่าเรื่อง database เนี่ยสำคัญมากๆนะครับผม เพราะฉะนั้นขอให้ซีเรียสเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับการย้อมสี การจัดไฟ หรือว่าการเขาเรียกอะไร งานวิดีโองานอะไรทั้งหลายแหละ หรือแม้แต่งานที่เกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์ไปเนี่ย เสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็สามารถถามเข้ามาในเพจ JinnDHR ได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันในวันหน้า ไม่อยากจะสปอยว่าที่จริงแล้วสัปดาห์นี้เราจะลงคลิปศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะครับ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะลงคลิปสี่วันรวดเลยนะครับ พรุ่งนี้วันศุกร์ขอพูดหน่อยแล้วกัน พรุ่งนี้วันศุกร์จะเป็นพอดแคสต์ของผมนะครับ เสาร์เป็นวิดีโอเกี่ยวของผมกับโซนี่ วันอาทิตย์ก็เป็นวิดีโอของผมกับโซนี่นะครับ แล้วก็วันพฤหัสหน้าเป็นจินจัดไฟตามบ้านนะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ